พร้อมหรือยัง
แพ้
ครับก็ขออนุญาตกราบเรียนคุณ Sarttra Chompusri ที่เคารพอย่างสูงนะครับฝากไปเรียนถึง ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่ได้กรุณามอบเครื่องกรอง น้ำดื่ม นะครับเพื่อให้โรงเรียนบ้านปิงหลวงของเราได้น้ำดื่มที่มีคุณภาพ สำหรับนักเรียน ในการทำบุญทำกุศลในครั้งนี้ ทางโรงเรียนบ้านปิงหลวงไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนในความอุปการะคุณ ก็อยากจะอำนวยอวยพรให้คุณศาสตราและคณะ ผู้ใหญ่ใจบุญทั้งหลายนะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญ นะครับมีความเจริญก้าวหน้าในวิชาอาชีพต่างๆมีความสุขกายสบายใจมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ ตลอดไปขอกราบขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ผมก็ขอเป็นตัวแทนของผู้ใหญ่ใจดีคณะผู้ใหญ่ใจดีของพวกผมเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณผอ.สงบและคณะคุณครูทุกคน ที่ได้ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นและให้โอกาสพวกผมมาทำงานกิจกรรมเพื่อสังคมครั้งนี้ ขอพรที่ให้มาจง มีกับ คุณครู สงบและ ครูทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับน้ำไม่มี